พระพุทธรูปหล่นทับชายช่วยงานวัดเสียชีวิตคาที่ขณะเตรียมสถานที่จัดงานพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่เกลี้ยงเตชะธัมโมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ร้อยตำรวจเอกอภิสิทธิ์สุโพ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษรับแจ้งเหตุคนงานถูกพระพุทธรูปล้มทับได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่วัดบ้านโนนแก่ตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษจึงประสานชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินหน่วยปฏิบัติการอำนวยการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้การช่วยเหลือแล้วรุดไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุ อยู่ภายในวัดบ้านโนนแก่พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายทราบชื่อคือนายสรัญยูอายุ 40 ปี สภาพศพสวมเสื้อสีน้ำเงินสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลลักษณะเป็นรูบริเวณหน้าอก ขณะที่คนเจ็บหนึ่งรายทราบชื่อคือนายอดิศักดิ์มีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลศรีสะเกษเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาอย่างเร่งด้วยแล้วจากการสอบถามนางสงวนวงอายุ 55 ปีเล่าว่าก่อนเกิดเหตุทางวัดบ้านโนนแก่ได้ร่วมกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อพัฒนาวัดเตรียมพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่เกลี้ยงเตชะธัมโมซึ่งกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 3-7 มกราคม 2567 และจะทำการย้ายพระพุทธรูปจากบริเวณศาลาพระพุทธรูปด้านหน้าที่ตั้งสรีรสังขารของหลวงปู่เกลี้ยง เตชะธัมโมอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังไปไว้ที่ภายในพระธาตุของวัดบ้านโนนแดดเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะบูชาต่อมาขณะที่ตนกำลังทำการพัฒนาวัดอยู่นั้นได้ยินเสียงดังโครมบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งอยู่บริเวณหน้าพระธาตุตนจึงได้รีบวิ่งออกไปดูเมื่อไปถึงพบว่าพระพุทธรูปขนาดใหญ่หน้าตักกว้างประมาณ 1 เมตร ได้หล่นลงมาจากรถบรรทุกทับร่างของนายสรัญยูบริเวณหน้าอก ส่วนอีกคนหนึ่งถูกพระพุทธรูปทับบริเวณด้านหลังได้รับบาดเจ็บตนจึงได้ร้องเรียกให้คนช่วยและพบว่านายสรัญยูได้เสียชีวิตคาที่แล้ว ส่วนนายอดิศักดิ์ซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเจดีย์ด้วยได้รับบาดเจ็บ จึงรีบนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลศรีสะเกษเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วนแล้วนางสงวนวงกล่าวนายนพพรอายุ 50 ปีกล่าวว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นคนที่มาช่วยทำงานอยู่ที่วัดประจำไม่มีครอบครัวโดยก่อนเกิดเหตุได้ร่วมกับผู้ที่บาดเจ็บนำเอารถบรรทุกไปขนพระพุทธรูปออกจากศาลาพระพุทธรูปโดยการใช้รอกอและดึงขึ้นไปบนรถบรรทุกจากนั้นได้นำรถบรรทุกพระพุทธรูปมาจอดด้านหน้าพระธาตุโดยหันท้ายรถเข้าไปในพร ธาตุเพื่อที่จะนำพระพุทธรูปลงจากรถแต่ว่าขณะที่กำลังทำการชักรอกเลื่อนพระพุทธรูปเพื่อลงจากรถนั้นปรากฏว่าได้เกิดพลาด พระพุทธรูปซึ่งมีขนาดใหญ่และหนักมากได้หล่นลงมาจากรถทับร่างของผู้เสียชีวิต ซึ่งผู้เสียชีวิตสภาพร่างกายค่อนข้างผอมบางถูกพระพุทธรูปทับบริเวณหน้าอก ส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเจดีย์ด้วยโดนพระพุทธรูปหล่นกระแทกใส่ที่บริเวณด้านหลังตนกับพวกจึงได้เข้าไปช่วยกันยกพระพุทธรูปที่ทับร่างของผู้เสียชีวิตออกแต่ปรากฏว่าผู้ที่ถูกพระพุทธรูปหล่นทับเสียชีวิตคาที่ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่อย่างใด